สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวข้องกับน้ำท่วมปอดนะครับว่ามันคืออะไรเนี่ยฮะเพราะว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินคำนี้มาบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่เข้าใจความหมายของมัน แล้วก็เวลาที่คุณหมอเขาวินิจฉัยรักษาเนี่ยเขาจะต้องมีการทำยังไงบ้างนะครับ ก็พบกับผมนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ อาการน้ำท่วมปอดหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า pulmonary edema เนี่ยคือมีอาการที่น้ำเนี่ยรั่วเข้ามาในปอดนะครับ จากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ เช่นหลักๆคือมีความดันในเส้นเลือดเนี่ยสูงขึ้นทำให้ดันเอาน้ำเข้าไปในปอดได้นะฮะมากขึ้น พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกโรคหัวใจนะครับ โรคไตวายนะฮะที่น้ำมันจะไม่ถูกขับออกไปจากร่างกายนะครับ หรืออันที่2ก็คือในตัวเลือดเราเองเนี่ย จริงๆมันจะมีโปรตีนอยู่ในนั้นนะครับ เพื่อที่จะคงน้ำไว้ในเส้นเลือดได้นะครับ ถ้าโปรตีนตรงนี้มันต่ำไป อาจจะมีการรั่วของตัวน้ำเข้าไปในบริเวณอวัยวะต่างๆ เช่นผิวหนังหรือในปอดเองก็คือเกิดน้ำท่วมปอดได้นะครับ หรือบางกรณี คือมี เส้นเลือดมันอักเสบนะครับทำให้มีการรั่วผ่านของน้ำในเส้นเลือดออกไปข้างนอกได้ ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมปอดได้นะครับ ดังนั้นหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่เราเจอน้ำท่วมปอดเนี่ยคุณหมอเขาจะดูก่อนว่า มีโรคอะไรบ้างนะฮะ หลักๆก็คือโรคไตโรคหัวใจนะฮะโรคโปรตีนในเลือดที่มันผิดปกติ แล้วก็โรคหลอดเลือดที่มันผิดปกตินะฮะแต่ไตกับหัวใจนี่เป็นหลักเลยนะครับ อย่างแรกคือยกถ้าเราเริ่มจากโรคหัวใจก่อนนะฮะโรคหัวใจเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรคหัวใจวายนะฮะอาจจะเป็นเฉียบพลันเรื้อรังก็ได้นะครับ แล้วก็สาเหตุของโรคหัวใจวายเนี่ยก็คงจะต้อง ปรึกษาคุณหมอว่ามันเป็นจากอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับ ในคนที่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอยู่แล้วนะครับ พวกนี้ก็ทำให้มีหัวใจวายได้นะครับ หรือว่ากรณีที่มีลิ้นหัวใจรั่วมากๆนะฮะหัวใจมันก็วายได้นะครับทำให้เรามีปัญหานะครับ หรือบางคนลิ้นหัวใจตีบก็มีปัญหาตรงนี้ได้ทำให้ น้ำเนี่ยแทนน้ำซึ่งเป็นส่วนประกอบของเลือดเนี่ยแทนที่มันจะถูกบีบ ไปตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมันจะถูกบีบไปได้ยากขึ้นเนื่องจากว่าหัวใจทำงานได้ไม่เพียงพอนะครับ หรือว่าเรามีลิ้นหัวใจที่มันผิดปกติไปทำให้การทำงานของหัวใจก็ผิดปกติไป ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมปอดได้ แล้วก็วิธีการรักษานี่คือต้องไปรักษาที่ตัวโรคหัวใจเองนะครับ หรือบางท่านคุณหมอเขาอาจจะให้ยาขับปัสสาวะเพื่อที่จะขับน้ำส่วนเกินออกจากร่างกายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องงดทานอาหารเค็มนะฮะเพราะว่าเค็มเนี่ยคือเกลือเนี่ยมันจะดึงเอาน้ำทุกๆอย่างที่เรารับประทานหรือดื่มเข้าไปเนี่ยไว้ในเส้นเลือดเพิ่มขึ้นทำให้มันยิ่งรั่วไปที่ปอดเรามากขึ้นเกิดน้ำท่วมปอด อาการก็จะเหนื่อยมากขึ้นได้นะครับ พวกนี้จริงๆ อาการเหนื่อยเนี่ยมักจะเป็นในเวลาที่เรานอนราบลงนะครับ เพราะว่าปอดที่มันมีน้ำอยู่ด้านในเนี่ยมันจะทำงานได้ค่อนข้างยากโดยเฉพาะเมื่อที่เรานอนราบลงเนื่องจากว่าเรามี น้ำทุกๆอย่างเนี่ยเวลาที่เรายืนใช่ไหมฮะ เลือดเนี่ยมันจะไหลลงไปสู่ส่วนที่ต่ำกว่าได้ง่ายขึ้นเช่นพวกขานะฮะหรือว่าปลายแขนแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเข้ามาอยู่ในบริเวณทรวงอกนะฮะเพราะฉะนั้นก็น้ำมันจะรั่วเข้ามาในบริเวณนี้ได้น้อยเวลาเรานอนลงเนี่ย ทุกๆส่วนของร่างกายมันก็อยู่ในระนาบเดียวกันหมดน้ำมันก็จะรั่วออกไปได้ทุกที่พร้อมๆกันนะครับนอกเหนือจากนี้เวลาที่เรานอนเนี่ย เรื่องของระบบหายใจมันจะทำงานลำบากขึ้นเพราะว่า พวกลำไส้นะฮะหน้าท้องต่างๆของเราก็กด บริเวณกระบังลมซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดหลักในการหายใจนะครับทำให้กระบังลมเราเนี่ยทำงานได้ไม่ดีเท่ากับตอนที่เรายืนหรือตอนที่เรานั่งนะครับดังนั้นจึงเป็นที่มาของว่าถ้าเรามีน้ำท่วมปอดเวลาเรานอนลงเนี่ยเราจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปคือโรคไตนะครับโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยจะเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าถ้าไตมันวายแล้วเนี่ยไตเป็นอวัยวะอันหนึ่งซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบคือขับฉี่ออกมานะครับถ้าเรามีน้ำเกินอยู่ในร่างกายเนี่ยร่างกายก็จะทำหน้าที่ขับมันออกมาถ้าเราขับออกมาไม่ได้เนี่ยมันก็จะไปท่วมตามที่ต่างๆเช่นแขนขานะฮะ ดวงตานะครับอาจจะมีหนังตาบวมมีขาบวมแขนบวมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณที่ต่ำก่อนนะครับเช่นถ้าเรานอนนานๆก็เป็นที่หลังถ้าเรายืนนานๆก็เป็นที่ขานะครับพวกนี้ก็จะเป็นบวมได้แล้วก็ พอมันเป็นกำเริบรุนแรงมากๆเนี่ยก็จะรั่วมาที่ปอดเกิดน้ำท่วมปอดนะครับ ต่อไปก็เป็นจากโปรตีนในร่างกายไม่เพียงพอนะครับพวกนี้อาจจะเจอได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับไม่ใช่สาเหตุหลักแต่ส่วนใหญ่ต้องมีอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับพวกนี้ก็อย่างเช่นว่าถ้าขาดสารอาหารมากๆนะครับหรือว่าบางครั้งมีโปรตีนรั่วออกไปทางไตนะครับก็อาจจะมีน้ำท่วมปอดได้แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่สาเหตุหลักนะครับอาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอว่ามีโรคอื่นร่วมด้วยหรือเปล่านะครับที่ทำให้เกิดน้ำท่วมปอดนะครับไม่ใช่โปรตีนต่ำในเลือดอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่เป็นสาเหตุหลักของการเกิดน้ำท่วมปอดแต่อย่างใดนะครับ นอกเหนือไปจากนี้คืออาจจะมีโรคที่เส้นเลือดเนี่ยมันอาจจะมีรอยรั่วหรือว่าอาจจะ มีการอักเสบทำให้รอยรั่วระหว่างเส้นเลือด มันเยอะขึ้นนะฮะน้ำรั่วออกไปตามร่างกายต่างๆได้แต่อันนี้ก็เป็นสาเหตุส่วนน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอนะครับโดยส่วนมากเราก็จะเป็นจากโรคหัวใจวายกับ กลุ่มโรคหัวใจพวกลิ้นหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอะไรพวกนี้เป็นหลักนะครับหรือโรคหัวใจวายเรื้อรังนะครับซึ่งเกิดได้หลายสาเหตุเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็โรคไตนะครับ วิธีการดูแลคนไข้กลุ่มทั้งหมดเนี่ยนะฮะข้อแรกคือหาสาเหตุก่อนว่าเป็นจากอะไรรักษาตรงสาเหตุอันที่2ก็คืออาจจะต้องรับประทานยาขับปัสสาวะเพื่อที่จะลดปริมาณน้ำในร่างกายไม่ให้เข้าไปที่ปอดมากนะครับอันที่3คือในช่วงที่เป็นฉับพลันเนี่ยคุณหมอเขาอาจจะลดปริมาณน้ำที่เรารับประทานได้ในแต่ละวันนะครับไม่ให้เยอะเกินไปเพื่อไม่งั้นมันจะไปท่วมที่ปอดนะครับอย่างที่4คืออันนี้สำคัญมากคือการลดทานเค็มนะครับ เค็มเนี่ยคือบางท่านที่ทานเค็มจนชินอาจจะรู้สึกว่าอาหารที่ตัวเองทานเนี่ยมันไม่เค็มนะครับแต่ว่า ถ้าเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าอาหารอะไรเค็มไม่เค็มเนี่ยจริงๆวิธีที่ดีที่สุดก็คือทำอาหารเองนะครับแล้วก็ไม่ใส่เครื่องปรุงเยอะนะครับเครื่องปรุงที่คนส่วนใหญ่ คิดว่ามันเค็มก็อย่างเช่นเกลือน้ำปลาอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่าซอสปรุงรสทุกๆอย่างเนี่ยมีเกลือหมดเลยนะครับเกลือโซเดียมเกลือโพแทสเซียมเกลืออะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเกลือโซเดียมซะส่วนใหญ่นะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำมันหอยนะฮะ ผงชูรสนะเครื่องปรุงชนิดต่างๆหลายๆอย่างนะครับพวกนี้จะมีเกลือเป็นส่วนผสมซึ่งมันจะทำให้เค็มแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้สึกนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าเราทานเข้าไปมากมันก็จะเกิดการบวมน้ำนะครับ นอกเหนือจากไปจากนี้ก็จะมียาบางตัวซึ่งทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้นะครับ ซึ่งยาที่เจอบ่อยๆก็ยกตัวอย่างเช่นยาแก้ปวดนะฮะกลุ่มพวกที่เขาเรียกว่า NSAID หรือ Non-steroidal anti-inflammatory drugs นะครับยกตัวอย่างเช่นยากลุ่ม ibuprofen ยา Ponstan อะไรพวกนี้ฮะถ้าทานเยอะๆทานเป็นประจำก็จะมีอาการกลุ่มโรคพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าคนมีโรคไตโรค หัวใจอยู่เก่าเนี่ยถ้าเราทานพวกนี้เข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมีปัญหาแน่ๆนะครับอาจจะทำให้น้ำท่วมปอดได้เพิ่มขึ้นกว่าปกติด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะคนที่เคยน้ำท่วมปอดมาแล้วนะครับก็ต้องระวังยากลุ่มนี้ไว้ด้วย ถ้าเราจะรับประทานยากลุ่มไหนนะฮะแล้วเรามีโรคประจำตัวอยู่เก่าแนะนำว่าลองปรึกษาแพทย์ดูก่อนว่ารับประทานได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายตัวมันมีปัญหาหมดนะฮะ อาจจะมีนอกเหนือไปจากนี้อาจจะมีสาเหตุอื่นๆที่ผมอาจจะไม่ได้กล่าวถึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะน้อยยกตัวอย่างเช่น ยาเคมีบำบัดบางชนิดก็ทำให้เกิดอาการน้ำท่วมปอดได้แต่ว่าก็อันนี้ก็ต้องปรึกษาคุณหมอเป็นรายๆนะครับ คิดว่าอันนี้คงมีประโยชน์กับหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะครับถ้าคนไหนมีปัญหาอะไรสงสัยก็ทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวมาตอบนะครับขอบคุณมากครับ